มาดูอีกคู่หนึ่งดีกว่านะคะ ช่วงนี้ต้องบอกแบบนี้ คู่รักดาราเขามีแบบว่าข่าวนอกจงนอกใจมีกงมีกิ๊กเลิกกันหลายคู่ แต่ว่าคู่นี้รักกันเหนียวแน่นนะคะ แล้วก็ฝ่าอาถรรพ์เลขเจ็ดมาพ้นแล้ว
อืม
คุณอาร์เดอะสตาร์กับหวานใจของเขาน้องเอื้อยคุณผู้ชมแล้วเจอไปไปเจอคุณเอื้อยตัวจริงแฟนเขาอุ้ยเอวเล็กเท่านี้
ค่ะ เออ เออ
ตัวเล็กน่ารัก
เขาเป็นดาราได้นะ เขาหน้าตาน่ารักนะ
ใช่ที่สำคัญพี่อาร์เดอะสตาร์ลุคนี้กร้าวใจไหมจ๊ะ
อืม
แหวกอกมาเลยเจอรอยสักเข้าไป โอ้โห งานนี้บอกเลยนะคะพี่อาร์ อาร์อาร์
ลิ้นเป็นไรคะ
มัน อาร์ ไง
เออ
พี่อาร์ก็เท่น้องเอื้อยก็สวยแซบเอวบางลากเล็กเหลือเกินนะคะจนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่อาร์ถึงได้หลงรักแบบหัวปักหัวปั๊มหวานกันเจ็ดปีไม่มีเรื่องมือที่สามที่สี่มากวนใจค่ะพี่อาร์เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าทุกวันนี้อยู่กันดูแลกันเหมือนพี่น้องเนี่ยแหละค่ะออกแนวเฮฮายอมรับว่ามีห่วงและก็ห่วงน้องเอื้อยบ้างแต่ไว้ใจกันนะคะก็เลยเกี่ยวก้อยกันฝ่าอาถรรพ์เลขจงเลขเจ็ดผ่านมาหมดพ้นแล้วนะคะส่วนแผนวิวาห์มีแน่นะคะแต่ว่าจะเป็นตอนไหนนั้นอยากเก็บไว้เซอร์ไพรส์แต่ว่าตอนนี้ทั้งพี่อาร์และก็น้องเอื้อยเนี่ยขอทุ่มเทกับร้านที่เปิดไปคุณธัญญาสยามเนี่ยนะคะก่อนนะคะ
ค่ะ ขายอะไร ขายอะไร
ร้านนี้หุ้นส่วนเขาโอ้โห เขาเป็นร้านอาหารริม
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยา
อุ๊ยบรรยากาศดีอะพี่แจ๊ค
วิวร้อยล้านเลยแหละเออมันจะต้องยังไงมันต้องปังแน่นอนอ่ะฟังเสียงเลยค่ะ
เออ ๆ
น้องเอื้อยก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วน เราคนละหุ้นนะนี่รู้ไหม
เอาเหรอ
ใช่คนละหุ้น เอื้อยเอื้อยส่วนหนึ่งผมส่วนหนึ่งน้องธัญญาส่วนหนึ่ง
อ่า ถ้ามาขอขอแต่งงานก็แต่งตรงนี้น่าจะได้
โอ้เดี๋ยวอัน step นั้นค่อยว่ากันเด้อ
เอาเอาร้านก่อน
<laughs> ค่อยว่ากัน ใช่เอาร้านก่อน เอาเอาโฟกัสธุรกิจเราก่อน
ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะต้องไปมูต้องไปขออะไรไหมคะให้ร้านมันปัง
ถ้าอยากถามสายมูเด้อต้องถามอันน้องธัญญา
Okay.
นะคะเป็นการสัมภาษณ์แบบ bilingual
ฮะ
ไทยและอีสานอ๋อพูดไปพูดมาลิ้นเหลวกันเหมือนกันทั้งคู่เลย
เออ ใช่ค่ะ อะ ขอให้กิจการเฮงๆปังๆนะจ๊ะ มีข่าวดีเร็วๆด้วย
ค่ะ